สวัสดีครับ พบกับ Tour ลั่นเหมือนเดิม ห่างหายไปนานครับผม วันนี้ก็จะมา โชว์ผลงานซะหน่อย ผลงานอันนี้จะเป็น ชั้นวาง power amp แอมจิ๋วนะครับ ชั้นวาง power amp จิ๋ว ก็จะเป็นทำจากแผ่นพาร์ทวูดนะครับ ขนาด 5 มิล ข้างในก็จะประกอบไปด้วย Step Up แล้วก็ Power Supply นะครับ 12 โวลต์ 62 แอมป์นะครับ โดย ใช้ Step Up เพิ่มแรงดันไฟขึ้นเป็น 20 โวลต์นะครับ นี้นะครับ ก็จะมีพัดลมของ คอมพิวเตอร์อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อดีตเคยเป็นที่ค้ำการ์ดจอนะครับของ ASRock ที่ค้ำการ์ดจอก็เอามาเจาะทำ สวยๆนะครับ เป็นด้านหน้าโชว์นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะมี สายไฟตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอา แจ็คมาเสียบนะครับ แจ็คมาต่อเป็น power ของ แอมจิ๋วนะครับ เสียบข้างหลังแยกเป็น 2 ตัวนะครับ แอมจิ๋ว แอมขับเบสแล้วก็ขับกลางนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ใส่หัวแจ็ค ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่มีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดู นี่นะครับ พัดลมทำงานปกติครับ ข้างหน้า นี่ครับ ข้างใน ยังไม่ได้ใส่น็อตนะครับ ข้างในก็จัดเรียง เละเทะนิดหน่อย สายไฟ ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็อนาคตก็จะเป็น ชั้นวางของแอมจิ๋วนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูตัวอย่างครับ แอมจิ๋วก็จะวางประมาณนี้นะครับ วางตรงนี้นะครับ มีพัดลม อันนี้เป็นลมดูดออกนะครับ เป็นลมออก ก็จะวางใต้ตรงนี้เลย ระบายความร้อนได้นะครับ แล้วก็จะเป็น power amp อีกตัวหนึ่งขับเสียงกลางนะครับ อันนี้เป็นขับซับนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ทำเองนะครับ นี่ข้างหลัง ขับซับ ตรงกลางก็จะวาง ตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอชมนะครับ จะรีวิวพร้อมเสียงไปด้วย เดี๋ยวก็จะจบการรีวิว ผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ